สวัสดีครับ และนี่คือ The Daily Brief Kickstarter ถึงเวลาปิดสัปดาห์แล้ว คุณรู้ไหมว่าการทบทวนสัปดาห์ที่ดี ไม่ได้เป็นแค่การเช็คงานที่เสร็จ แต่มันคือการตั้งเวทีให้สัปดาห์หน้าของคุณเริ่มได้แรงกว่าเดิม เทคนิควันนี้ชื่อว่า Weekly Review เทคนิคสั้นๆ ที่ช่วยให้คุณเห็นภาพรวมงานทั้งสัปดาห์ รู้ว่าอะไร work อะไรไม่ work และเตรียมแผนที่ชัดเจนสำหรับสัปดาห์ถัดไป ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจสั้นๆว่า ประโยชน์ของการทบทวนสัปดาห์มีอะไรบ้าง ข้อแรกคือมันช่วยให้คุณมองเห็นความคืบหน้า ไม่ใช่แค่งานที่ยังไม่เสร็จ แต่คือสิ่งที่คุณได้ทำสำเร็จแล้ว ข้อ สอง คือ มันเปิดพื้นที่ให้คุณเรียนรู้จากความผิดพลาดเล็กๆ ก่อนที่จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ข้อ สาม มันทำให้การวางแผนสัปดาห์หน้าชัดเจน ลด decision fatigue และทำให้เช้าวันจันทร์ของคุณเริ่มได้ทันที ตอนนี้ผมจะแบ่งการทบทวนเป็น สาม คำถามง่ายๆ ที่คุณถามตัวเอง ถามแค่นี้ก็พอ คำถามที่ หนึ่ง What went well? ถามสิ่งที่ได้ผลจริง ๆ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก เช่น ผมทำโพโมโดโรได้ต่อเนื่อง สาม วัน หรือผมตอบอีเมลสำคัญทันเวลา การสังเกตความสำเร็จเล็ก ๆ ช่วยสร้างโมเมนตัมและเพิ่มกำลังใจ คำถามที่ สอง What didn't go well? ตรงไปตรงมา แต่ไม่ตำหนิ สรุปสิ่งที่ขัดขวางผลงาน เช่น ผมติดประชุมยาวเกินไป หรือผมผัดงานบางอย่าง จนแรงดันงานเพิ่ม ข้อนี้ไม่ใช่เพื่อทำร้ายตัวเอง แต่เพื่อหาเรื่องที่ต้องปรับ คำถามที่ สาม What will I improve? จากข้อที่ สอง ให้เลือกหนึ่งเรื่องที่จะปรับในสัปดาห์หน้า เช่น ลดประชุม สามสิบ นาทีต่อวัน หรือทำ weekly plan วันศุกร์ สิบ นาทีทุกสัปดาห์ ให้เป็นข้อเดียวที่จับต้องได้ ตอนนี้ผมมีวิธีทำจริงใน สิบ นาทีสุดท้ายของวันทำงาน ทำตามนี้เลย ขั้นตอน สิบ นาที Weekly Review นาทีที่ศูนย์ถึงสอง เปิดโน้ตหรือเทมเพลต Weekly Review ของคุณ ถ้ายังไม่มีให้ใช้กระดาษเปล่า เขียนหัวข้อวันที่และสัปดาห์ นาทีที่สองถึงห้าตอบคำถาม What went well? จด สาม อย่างที่ชัดเจน นาทีที่ห้าถึงเจ็ดตอบ What didn't go well? เขียน หนึ่งถึงสาม ข้อ และหาสาเหตุสั้นๆ นาทีที่เจ็ดถึงเก้าตอบ What will I improve? เลือกหนึ่งเรื่องและเขียน action เดียวที่จับต้องได้ เช่น ตั้งเวลาโฟกัส ยี่สิบห้า นาที ทุกเช้า นาทีที่ เก้า ถึง สิบ ตั้ง สาม MIT หรือ Most Important Task สำหรับวันแรกของสัปดาห์หน้า เขียนลงปฏิทิน หรือเครื่องมือที่คุณใช้ แล้วปิดไฟล์ ทำไมวิธีนี้ได้ผล เพราะมันสั้น กระชับ และเป็นประจำ การทำซ้ำแบบนี้ช่วยให้คุณมีระบบสะสมความสำเร็จ และลดความเครียดเมื่อเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด ก่อนจะจบ ให้ผมเพิ่มเทมเพลตสั้นๆ ที่คุณสามารถ Copy Paste ลงโน้ตได้ทันที What went well หนึ่ง สอง สาม What didn't go well หนึ่ง สอง What will I improve Action MIT next week หนึ่ง สอง สาม ภารกิจของวันนี้ทำได้ทันทีก่อนปิดคอมตอนเย็น ให้ใช้ สิบ นาทีตามขั้นตอนข้างบน แล้วคอมเมนต์ใต้คลิป บอกผมหนึ่งข้อที่คุณจะปรับในสัปดาห์หน้า ผมจะอ่านคอมเมนต์ที่น่าสนใจ และอาจเอาไปพูดใน episode หน้า ถ้าคุณชอบ episode สั้นๆ แบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม The Daily Brief และเปิดกระดิ่งไว้ เพื่อรับ brief ที่ช่วยให้คุณพร้อมลุยในทุกวัน The Daily Brief Brief เดียว พร้อมลุย ขอบคุณที่ฟังครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า